ตังค์ถูกไหม
โอ้ยผม
เอาพูดง่ายๆ
อยากเป็นแผน B จังเลย เอา <laughs> ในสตูเขายิ้ม
อืม
รู้นะคิดอะไรอยู่
เออ
<laughs> อ้าวพอแล้ว อ้าวปิดท้ายด้วย
มีปิดท้ายด้วยนะคะ จากบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF นะคะเขาไปจับมือกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ ลงนาม MOU เพื่อยกระดับการบริหารแรงงาน ด้วยแนวการปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีสำหรับฟาร์มสุกรในประเทศไทย ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปดูพร้อมๆกันค่ะ
บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ CPF และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หรือกสรกระทรวงแรงงาน ร่วมลงนามข้อตกลงความร่วมมือขับเคลื่อนการบริหารจัดการแรงงานตามแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี หรือ GLP Good Labor Practice สำหรับฟาร์มสุกรในประเทศไทย CPF เป็นองค์กรแรกที่นำร่องใช้หลัก GLP กับฟาร์มสุกร 106 แห่งทั่วประเทศ และขยายผลสู่เกษตรกรในโครงการ Contract Farming ประมาณ 4,000 ราย สร้างความเชื่อมั่น แรงงานในห่วงโซ่การผลิตสุกรได้รับการปฏิบัติอย่างเสมอภาคและเป็นธรรม สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคทั่วโลก
กระทรวงแรงงานโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ ได้มีลงนาม MOU GLP Good Labor Practice กับทาง CPF ฝ่ายธุรกิจสุกรจะเป็นการยกระดับโดยเฉพาะในเรื่องการใช้แรงงานเด็ก การไม่ใช้แรงงานบังคับ การไม่เลือกปฏิบัติ และไม่มีการค้ามนุษย์ สิ่งที่พวกเราต้องการยกฐานะขึ้นเป็น tier หนึ่งในเรื่องของการดูแลการคุ้มครองแรงงาน การที่เรามีการลงนามก็เป็นการยกฐานะยกความเป็นอยู่ของ ลูกจ้างที่อยู่ภายในฟาร์มให้ดียิ่งขึ้น
เซฟเองเนี่ยครับมีหลักการที่สำคัญที่สุดในการดำเนินธุรกิจก็คือหลักปรัชญา3ประโยชน์ต้องให้ประเทศได้ประโยชน์สังคมได้ประโยชน์และเราถึงเชื่อว่าบริษัทถึงจะได้ประโยชน์สิ่งที่สำคัญที่สุดในบริษัทคือคนไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทหรือผู้ที่มาเกี่ยวข้องเช่น contract farming ในเรื่องธุรกิจหมูเนี่ยเรามี contract farming ช่วยเราเลี้ยงถึง 4,000 แห่ง 40,000 ครอบครัวเนี่ยที่เราต้องมีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนต้องอยู่ได้ด้วยดีมีชีวิตที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีรายได้ที่ดีมันถึงสามารถทำให้ธุรกิจอยู่ยั่งยืนได้เราก็ให้กระทรวงช่วยในการพัฒนาระบบขึ้นมาแล้วเราก็ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายของทางกระทรวงแรงงานครับ
โอเค ย้ำอีกครั้งนะวันนี้วันจันทร์แม้เป็นวันหยุด
เจอกันรอบ 11 โมง
เราก็ยังจะมี2รอบ
ค่ะ
11 โมงรอบจอแตก ไลฟ์สดๆผ่าน Facebook เจาะลึกทั่วไทยและ YouTube เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกัน
เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นนะครับ
ค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ